ศีลต้องเสมอกันถึงจะคบกันได้ยืนนาน ศีลไม่เสมอกัน สักวันต้องแยกจาก ศีลคืออะไร คำว่าศีลในทางธรรม ไม่ได้หมายถึงการถือศีลแค่ในวันพระ แต่หมายถึงความประพฤติที่ตั้งอยู่ในความดี คือการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่ทำร้ายทั้งกาย วาจา และใจ ศีลคือเกราะป้องกันใจ ศีลคือพลังที่ทำให้ชีวิตสงบ ศีลคือสะพานที่เชื่อมให้คนดีได้มาอยู่ร่วมกัน เมื่อใดที่ศีลของเรากับคนข้างๆไม่เสมอกัน หนทางเดินย่อมแตกต่างกันโดยธรรมชาติ คนศีลไม่เสมอกัน อยู่ด้วยกันยาก ลองคิดดูเถิด คนหนึ่งตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญ อีกคนตื่นมาดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือพูดคำหยาบ แรกๆอาจอยู่ด้วยกันได้ เพราะมีความรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความแตกต่างจะค่อยๆแผ่ชัด ความสงบกับความวุ่นวาย อยู่ร่วมกันไม่ได้ เหมือนน้ำใสกับโคลนตม แรกเริ่มอาจดูเหมือนเข้ากันได้ แต่สุดท้ายน้ำใสจะขุ่น หรือโคลนก็จะแยกตัวออกไปเอง ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมคบหากันด้วยเหตุแห่งศีลเสมอกัน มีเศรษฐีผู้หนึ่งใจบุญมาก ทุกเช้าเขาทำบุญถวายภัตตาหารแก่พระ แต่ภรรยาของเขากลับไม่ศรัทธา บ่นว่าเสียเงินเสียเวลา วันหนึ่ง เศรษฐีล้มป่วยและสิ้นชีวิต เขาไปเกิดในสวรรค์ เพราะอานิสงส์แห่งศีล ส่วนภรรยากลับไปเกิดในที่ต่ำกว่า เพราะใจไม่บริสุทธิ์ นี่คือผลของศีลไม่เสมอกัน แม้เคยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน แต่เมื่อตายจากกันไป ทางเดินของวิญญาณก็แตกต่างกัน เรามักคิดว่าการแยกจากคือความพ่ายแพ้ แต่แท้จริงแล้วมันคือบทเรียนที่ธรรมชาติจัดสรรให้เราเรียนรู้ บางครั้งพระพุทธเจ้าก็ทรงแยกจากศากยวงศ์ของพระองค์เอง ออกมาบวชเพื่อเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ นั่นไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเส้นทางของท่านต่างจากคนในโลก ดังนั้นเมื่อชีวิตเราต้องแยกจากใครบางคน อย่ามองว่าเป็นกรรมร้าย ให้มองว่าเป็นช่วงเวลาที่กรรมดีและกรรมชั่วของแต่ละคนกำลังพาเราไปในทางของตนเอง ศีลเสมอกันคือแรงดึงดูดที่แท้จริง หลายคนพยายามหาคู่ชีวิตที่นิสัยเข้ากัน แต่ลืมมองว่าศีลเข้ากันไหม คนที่มีศีลเสมอกัน จะเข้าใจกันโดยไม่ต้องอธิบาย จะให้อภัยกันโดยไม่ต้องพูด จะรักกันอย่างสงบ ไม่เหนื่อย ไม่ทุกข์ เพราะศีลคือพื้นฐานของความดี และความดีคือสิ่งที่ผูกใจคนไว้ได้นานที่สุด เมื่อศีลไม่เสมอกัน ควรทำอย่างไร อย่าฝืนอยู่เพียงเพราะกลัวเหงา อย่าพยายามลากคนที่เดินคนละทางให้มาอยู่ข้างเรา เพราะยิ่งฝืน ยิ่งเจ็บ สิ่งที่ควรทำคือ รักษาศีลของตนให้มั่นคง แล้วปล่อยให้กาลเวลาและกรรมดีของเรา ดึงดูดคนที่เหมาะสม เข้ามาในชีวิตใหม่เอง อย่าลืมว่าศีลเหมือนแสงเทียน เมื่อเราจุดไว้ในใจ แสงนั้นจะส่องให้คนที่มีแสงเช่นเดียวกันเข้ามาใกล้ ศีลไม่เสมอกัน แยกจากกัน ไม่ใช่โศกนาฏกรรม แต่มันคือความจริงของกรรม ที่บอกเราว่า ถึงเวลาที่ต้องก้าวต่อ จงใช้ชีวิตอย่างสงบ ทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าคนอื่นจะจากไปหรืออยู่ต่อ แต่ศีลของเราจะไม่สั่นคลอน เพราะวันใดที่ใจเราสงบ เราจะเข้าใจว่า การแยกจากกันนั้น ไม่ใช่การจบ แต่คือการเริ่มต้นของหนทางใหม่ ที่สะอาดกว่า สงบกว่า และเบากว่า ธรรมใจ Channel เสียงธรรมจากหัวใจ เพื่อหัวใจ สวัสดีค่ะ